สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพาม่วนพาแซบ Channel มื้อนี้วันหยุดกามาสวนมันคือเก่า มาเบิ่งความงามอัปเดตสวนมัน ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งทุกคน อันนี้คือมันระยองแปดหนึ่งอายุมัน สองเดือนกับอีกยี่สิบมื้อเด้อครับเด้อมันก็งามเป็น บ่ งามหลายบ่ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ตอนเช้านี่ก็บรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศปลอดโปร่ง บรรยากาศบ้านเฮานี่เย็นสบาย นั่งอยู่นี่มันท่วมหัวแล้วครับมันนี่งามอีหลี ฉีดบูมเก้าสิบเก้า ฉีดปุ๋ยทางใบอย่างเดียวครับ ฉีดมาแล้วสี่ครั้งปุ๋ยทางใบอ่ะ งาม งามหลาย เพลี้ยก็บ่มี สวัสดีครับ